สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับสวัสดีเช้า วันที่ 14 เมษายน 2567 ครับวันครอบครัวครับวันนี้ขอให้ครอบครัวทุกท่านมีความสุขอยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับครอบครัว อย่างมีความสุขกันนะครับโอเคครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟอีกแล้วเช้านี้ยังเป็นช่วงของที่ต้องทานกาแฟเย็นเพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทานกาแฟเย็นกันเหมือนเดิมเราจะใช้กาแฟคั่วอ่อนนะครับของกาแฟห้วยโทนนะครับ โอเคครับต้มน้ำรอแล้วเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันสักครู่หนึ่ง โอเคเตรียมบดกาแฟกันนะครับ โอ้ยใช้กาแฟคั่วอ่อน ก็จะออกเปรี้ยวหน่อยๆเดี๋ยววันนี้เราผสมน้ำผึ้งกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ ได้รสชาติแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนจาก ขวดดริปเป็นดริปเวียดนาม โอเคครับ บดกาแฟกันนะครับสักครู่หนึ่ง บดกาแฟกับรอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมน้ำผึ้งกันนะครับ ประมาณ 20 ml โอเค บดกาแฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ ใส่ลงในดริปเวียดนามเราได้เลย โอเครอน้ำเดือดสักครู่ครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำ ใส่ลงไปใน กาดริปเรา ก็ประมาณสัก350นะครับ ผมทานกาแฟเยอะตอนเช้า โอเค หลังจากนั้นก็ใส่บางส่วนลงในน้ำผึ้งนะครับ ให้ได้ประมาณสักขึ้นมาเป็นเท่าหนึ่งสัก600 ml ละลายน้ำผึ้ง โอเคไปเตรียมน้ำแข็งกันครับโอเคได้น้ำแข็งแล้วนะครับก็ ค่อยๆใส่ เบาๆนะครับ เดี๋ยว โถญี่ปุ่นเราจะแตกง่ายนะครับโอเค อ๋อแม่ ลืมเลย จากเราละลายน้ำผึ้งเรียบร้อยนะครับ ก็เอาน้ำผึ้ง ใส่ โอเคหลังจากนั้นก็เอา กาแฟขึ้นนะครับ แล้วก็บรูกาแฟได้เลยครับ ให้กาแฟได้ตื่นตัวนะครับสัก30วินาที โอเคผ่านไป30วินะครับก็นับหนึ่งได้เลย นะคีม่ามาแล้วดริปเวียดนามนะครับก็ ใส่ กาแฟได้เลยเอาให้เต็ม โอ้โหครีมมาสวยงามครับ โอเครอกาแฟลงกันครับ สวยงาม โอเคหน้าสุดท้ายกันนะครับ หอมมากกาแฟคั่วอ่อนเนี่ย เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาแฟ ลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองหุ่น กินกาแฟณวันครอบครัวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเก๊กนะครับ โอเค ได้เวลา ชิมกาแฟกันนะครับหัวกลมชิมกาแฟครับ ไม่ถนัด โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับหัวกลมชิมกาแฟครับ หอมมากกาแฟวันนี้เป็นของ ห้วยโทนคั่วอ่อนนะครับดริปด้วยดริปเวียดนามแล้วก็ใส่น้ำแข็ง กับน้ำผึ้ง ป่า โอ้หอมจังเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดู สดชื่นยามเช้า ได้กลิ่นของกาแฟ กับกลิ่นน้ำผึ้งป่าเบาๆอ่อนๆแล้วก็ ความเปรี้ยวเล็กน้อยของคั่วอ่อนแล้วก็ความหวานปลแล่มๆของน้ำผึ้งที่เราใส่ลงไป น้ำก็ปริมาณสัก 400-500 ml ก็กำลังดีนะครับ สดชื่นยามเช้าครับหัวกลมชิมกาแฟ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ